เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่ากำลังปีนเขา ทำนายว่าอีกไม่นานคุณกำลังจะหมดเคราะห์หมดโศก หากเจ็บป่วยจะหายในเร็ววัน คุณจะมีข่าวดีและลาภลอยในไม่ช้า รวมถึงเรื่องการเสี่ยงโชคก็ถือว่าดี ด้านการงานที่ทำถือว่าดีและมีโอกาสสำเร็จ ความรักคนโสดช่วงนี้จะดูเรื่อยๆ ไม่มีอะไรหวือหวา แต่หากมีใครผ่านเข้ามา คุณก็อาจมีโอกาสได้พบเจอเนื้อคู่ที่มีอายุมากกว่า ส่วนคนมีคู่ช่วงนี้จะมีอาการระหองระแหง ขาดความเชื่อใจซึ่งกันและกันจนกลายเป็นความระแวงที่สร้างปัญหาอย่างหนักภายในครอบครัว นับเป็นช่วงจังหวะความรักที่ดูแย่และไม่ราบรื่นเลย การเงินการงานด้านการเงินถือว่าดีพอใช้ ใครมีหนี้สินจะมีโอกาสหมดหนี้ในไม่ช้า เรื่องโชคลาภพอมี และอีกไม่นานคุณจะได้รับข่าวดีจากคนใกล้ตัว หากคิดเสี่ยงโชค ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะลองเสี่ยง ส่วนด้านการงานในระยะนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายในหน้าที่การงานที่ทำอยู่ งานที่ทำถือว่าดีและมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เลขมงคลให้โชค 91 92 96 97 98
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ